สวัสดีพี่น้องยายกินผ้าส้มสวน สวนบักแตงไทยแตงลาวพี่น้อง แตงลาว อันนี้แตงลาวหน่วยขาวๆล่ะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยพ่อตำนี่ละ หนาหนาเหลียวก็บ่เห็นหน่วย ให้กินผ้าส้ม วิวสวยๆป่ายางป่าอ้อยยายกินคือเก่าแหละ แตงไทยแตงลาว หั่นน่ะ หน่วยใหญ่เติบแล้วพี่น้อง เป็นหน่วยแล้ว แตงลาวแตงไทย อ้าวดูอยู่ตัวละมองใบบางๆมันเดียวเห็นเนาะ นั่น ผสมหน่วยแตง แตงลาวขาวๆ เก็บเขี้ยวเก็บหนทางพร้อมพี่น้อง แตงไทยลายหนึ่งนี่เด้ มักแตงสิงคโปร์โอ้หน่วยใหญ่แล้วตัว แตงสิงคโปร์เลี้ยงๆพี่น้องแต่ว่าแต่น้อยๆมันสิเป็นเขียวๆ สุกมามันก็เหลียงอู้หูยนี่เด้ วางหันคือว่าเห็น เอ็ดเป็ดอยู่นี่เด้ อยู่รอทางนี่ตัวนี่ใกล้เลยตัวเนี่ย หลายอยู่ พุ่นน่ะ ถ้าส้มแตงพี่น้อง ใกล้แล้วพุ่นน่ะ ดกอยู่ตัวล่ะ ดกอยู่พี่น้องเอ้ย มันมืดซื่อๆนั่นกำลังเป็นน้อยๆแน่ๆ พุ่นละมันแก่พุ่นละจังค่อยสิพ่นใบ แตงไทยแตงลาวแตงสิงคโปร์ พุ่นน่ะ ว่าแต่มันบ่มีหน่วยพุ่น มันมีแล้วกองกันอยู่ตัวน่ะนะ กองกันอยู่ เพิ่นน่ะตะพ้องแล้วเอาแนวติดแมงไหม้พี่น้อง ติดหลายแล้วตัวนี้แมงไหม้ ติดแมงไม้บ่ให้มันเจาะหน่วยว่าซั่นแล้วว่า โอ้หน่วยนี่ใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> ว่างานยายกินเก็บเคียไปก็คือว่าเห็น หน่วยใหญ่แล้ว ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิป อิสานบ้านยายจีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายจีนในเด้อค่ะเด้ออยู่คลิปเลี้ยวก็กำลังเริ่ม กดแชร์ให้ยายจีนในเด้อ